ใครไปตั้ง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวลุงบิ๊กแหมแล้วครับ ห่างหายกันไปเมินเน้อ วันนี้มาตี้บ้านไร่ไผ่ทองแหมกำแล้วครับ วันนี้นี่แนะนำครับผม
วันนี้ดึกหน่อย
มากับป๋าไทยครับ ป๋ายับนะครับ เดี๋ยวหื้อป๋าไทยส่องไฟหน่อยนะครับ
มาดึกหน่อย วันนี้มาดึกหน่อย
ครับ แล้วนี่ป๋าไทย
ครับผม
ไก่ของแม่ทมเฮาเนาะ เฮาจะรีวิวไก่แม่ทมนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มหื้อ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำจิ้มนี่สูตรล้ำขนาดเนอะ
เดี๋ยวผมกำไฟหื้อป๋าไทย หื้อป๋าไทยเต็มตี้ ครับ มีไก่เนาะ
ครับ ไก่ ไก่ครับผม อันนี้ไก่เอกเอกเนี่ย ไก่เมียงครับ
โอ้ ขนาด เป็นตั๋วเลยเนาะ
ครับ ไก่เป็นตั๋วครับ
ครับ เดี๋ยวป๋านี่เนาะ รีวิวหื้อเปิ้นหน่อย ลูกสาวเปิ้นทำ ที่มา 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 ที่ขยายระวังเนาะ วาง วาง วาง
อันนี้มันจะมีไอติมครับผม
5 บาทครับ
ไอติมอันละ 5 บาทเหรอ
ครับ อันละ 5 บาท
ไม่ใช่ 10 อะ
5 บาท 5 บาท
เออ อันนี้ไอติมอันละ 5 บาทของ
จื้อหยัง จื้อหยัง ไอติมหยัง จื้อหยัง
สุภชัยไอติมครีม
สุ หยังวะ
สุภชัยไอติมครับ
อ๋อ โอเคครับ
สุภชัยไอติม
เดี๋ยวเฮาลองจิ้มไก่ก่อนเนาะ ป๋าไทยหยอกสักขาเนาะ
เออ บ้า เดี๋ยวผมจะลองหยอกไก่ผ่อสักขาเนาะ ผาดผ่อเนาะ ไก่เปิ้นนุ่ม นะครับ ปานใดแค่ฉีกน้อยเดียวก็ตึงปุ๊ดแล้วนะ ผ่อเนาะ
นี่ข้างตรงครับ
เหมาะ
น้ำจิ้มแล้วครับป๋า
ตึงเหมาะ จิ้มยังบ่ได้แกะเตื้อ
คมโกน้ำจิ้มตัวนี้ก่อน เออ
น้ำจิ้มยังบ่ได้แกะเตื้อ
รสชาติ รสชาติ
รสชาติไก่นี่เหมาะ ใผตี้ว่าต้องก๋านเลี้ยงเจ้าตี้ หรือว่าเลี้ยงอะหยัง เลี้ยงแก้บนเนี่ย ติดต่อเปิ้นได้เด้อ
เดี๋ยวครับ ป๋ายับ ป๋ายับ กำไฟเหรอ
แม่ทม
ผมจิ้ม ขอจิ้ม ขอจิ้ม
ได้
ขอจิ้ม ได้ครับ ขอจิ้ม เอาตอนเมื่อกี้ เอาตอนกี้ไหม
เหมาะ
นะครับ
เหมาะ เหมาะ
ครัวลุงบิ๊กขอจิ้มกำเนิดครับ พี่น้อง
น้ำจิ้มเนาะ จ้ำไอติมดีครับ จ้ำไอติมน่ะ
ตอนเลย
ของพี่ก็ต้องกินเป็นตอน
มาอยู่ มาอยู่ มาอยู่
ป๋ายับ สุดยอดเลยป๋า
บ่มัก บ่มักเขา
มาอ่ะ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวกันนะ แกะน้ำจิ้มตะก้น
ฝากกดไลค์
กดแชร์ กดซับสไครบ์
กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อครัวลุงบิ๊กด้วยนะครับเนอะ อย่าไปลืมช่องเสน่ห์บ้านนอกนะครับเนอะ บ่าเดี่ยวนี้อู้นักบ่ได้ไก่ถ่ำคอ
ว่าบ่ต้องเอาลง
ทิ้งไว้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ